สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรา จะมาเรียนในเรื่องของการติดตั้งโมดูลอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็น ตัวโมดูลที่เป็นเมนูนะครับ เมนูตัวนี้นะครับเหมือนจะเป็นเมนูที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เริ่มต้นโดย ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อ เข้าสู่หน้าล็อกอินของเว็บไซต์นะครับ ก็จะปรากฏ ในส่วนที่เป็น หน้าของ Control Panel นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ ทำการคลิกเมนูติดตั้งส่วนเสริม ซึ่งอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ทำการคลิก ติดตั้งส่วนเสริมนะครับ หลังจากนั้นนะครับใน การอัปโหลดของโมดูลนะครับ ก็จะมีปุ่มที่ ให้คลิกนะครับ ชื่อว่าหรือทำการเลือกไฟล์นะครับ ก็ทำการคลิกปุ่ม หรือทำการเลือกไฟล์นะครับ ทีนี้ไฟล์สำหรับติดตั้งเมนูนะครับ ซึ่งเป็นเมนูส่วนเสริมที่ จะติดตั้งเพิ่มเติมให้กับเว็บไซต์นะครับ ชื่อว่า Maxi Menu นะครับ Maxi Menu นะครับเวอร์ชัน 9.0.16 นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ zip นะครับ ก็ทำการคลิกไฟล์ Maxi Menu นะครับเวอร์ชัน 9.0.16 ตัวไฟล์ zip นี้นะครับ ไม่ต้องทำการแตกไฟล์ zip ครับให้ทำการคลิกไฟล์ที่เมนู กด Open นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ทีนี้พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ข้อความสีเขียวก็ปรากฏขึ้นมานะครับว่าติดตั้ง Component เสร็จสมบูรณ์นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทำการ installation successful เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ไปทำการคลิก เมนูส่วนเสริมที่อยู่ด้านบนนะครับ เมนูส่วนเสริมแล้วก็ไปเลือกที่โมดูลนะครับโมดูล สิ่งที่ปรากฏมานะครับ ก็จะปรากฏชื่อว่า Maxi Menu CK นะครับ Maxi Menu CK ด้านหน้าชื่อนะครับ จะมีกากบาทสีแดงปรากฏอยู่นะครับ ให้ทำการคลิกกากบาทสีแดง ครับ เพื่อให้ สถานะนะครับเป็นสีเขียวเช็คถูกคือพร้อมใช้งาน นะครับ เมื่อสถานะเช็คถูกพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ส่วนตำแหน่งติดตั้งยังไม่มีครับด้านขวามือ ยังไม่มีนะครับ ก็ ไปคลิกที่ชื่อ Maxi Menu CK นะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ รายละเอียดก็จะปรากฏให้เห็นนะครับมีแท็บโมดูลนะครับ การกำหนดการแสดงที่เมนูนะครับมีซอสมีเอฟเฟกต์ มีสไตล์นะครับ โลโก้ option นะครับ mobile option ขั้นสูงการตั้งค่าสิทธิ์นะครับ ทีนี้ชื่อครับชื่อหัวเรื่องตรงนี้นะครับชื่อว่า Maxic Menu นะครับ เมนูปกติแล้วนะครับ ก็ ถ้าคำว่า Maxic Menu เนี่ยก็ อาจจะไอตรง CK เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคำว่า Home นะครับ พิมพ์ว่าเป็น Home นะครับเป็นชื่อว่า Maxic Menu เว้นวรรค Home นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนก็จะให้ทราบว่าอยู่ในส่วนของเมนู Home นะครับ ด้านขวามือครับ ด้านขวามือเนี่ยแสดงชื่อนะครับ ก็คลิกคำว่าซ่อน คลิกคำว่าซ่อนนะครับ ส่วนตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งถัดมาบรรทัดที่2เนี่ยนะครับ ให้หา เทมเพลตที่เป็นชื่อว่า DD Movie 83 ซึ่งเราใช้งานอยู่ แล้วก็ตำแหน่งที่จะใช้นะครับชื่อว่า position 1นะครับ ให้ลองเลือก position 1นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นแท็บที่2นะครับ การกำหนดการแสดงที่เมนู เมื่อคลิกแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่าไม่แสดง ขึ้นว่าไม่แสดงแล้วก็คลิก แล้วก็เขียนว่าเลือก เฉพาะหน้าที่เลือกนะครับ ตอนนี้ผมจะให้มันแสดงทุกเมนูนะครับ ก็จะให้เช็คถูกสีฟ้าเนี่ย ปรากฏ เป็นบล็อกนะฮะทุกเมนูนะครับทุกเมนู ให้ปรากฏทุกเมนูแบบนี้นะครับ ส่วนซอสนะครับ ซอสจะเป็นการปรับแต่งนะครับ การปรับแต่งนะครับเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกก็จะเป็นรูปแบบของเมนูต่างๆนะครับ เป็นเอฟเฟกของเมนูนะครับ สไตล์นะครับ สไตล์ก็จะเป็นอีก ลักษณะหนึ่งนะครับของ สไตล์ตัวนี้ เมนูก็จะเป็นลักษณะ horizontal ก็จะเป็นแนวนอนนะครับ vertical ก็จะเป็นแนวตั้ง นะครับ โลโก้หน้าเมนูก็สามารถเพิ่มรูปได้ นะครับเพิ่มโลโก้ได้นะครับ ทีนี้เราจะลองบันทึกดูนะครับลองกดบันทึกสีเขียวนะครับ บันทึกสีเขียว นะฮะแล้วลอง preview ดูนะครับ ที่ปรากฏมาคือเมนูที่อยู่ด้านบนนี้ครับ นะฮะ ก็จะเห็นเมนู Home นะครับจักรยานเสือภูเขาจักรยานเสือหมอบ จักรยานเสือภูเขาก็จะมีรายละเอียดของ จักรยาน Teen X จักรยาน Tech แล้วก็จักรยาน Java นะครับเมื่อคลิกเมนูจักรยาน Teen X นะครับ ก็จะปรากฏอย่างนี้ให้เห็น แต่ทีนี้สังเกตดูว่า ตัวเมนูเนี่ยนะครับ ตัวนี้ในเมนูของจักรยาน Teen X เนี่ย ตอนนี้มันซ้อนกันอยู่หมายถึงว่าเมนูไม่ได้อยู่ด้านบนนะครับอยู่กลางๆครับตัวนี้ก็แก้ไขได้นะครับขยับได้ นะครับ จะลองขยับให้ดูนะครับ แบนเนอร์นะครับ ก็ขยับแล้วนะครับ อันนี้อยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ตำแหน่งมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าปิดตัวนี้ ถ้าปิดนี่คือการปิดนะครับ ผมปิดตัวแบนเนอร์นี้นะครับ ก็จะอยู่ แบบนี้นะครับขึ้นมา เราก็จะโชว์ภาพสไลด์แค่ ในส่วนภาพแล้วก็แบนเนอร์ก็ปิดไปก็ได้ นะครับ ทีนี้ด้านซ้าย ด้านล่างตรงนี้ เมนูยังคงมีอยู่ นะครับยังคงมีอยู่ แต่ถ้า ไม่อยากใช้เมนูตรงนี้ได้ไหม อยากให้เมนูด้านบนเนี่ย ด้านบนนี้นะครับ มาอยู่ตรงฝั่งซ้ายตรงนี้ได้ด้วยไหมก็ได้นะครับ ก็ ผมจะทำการ ปิดก่อนนะครับ ผมจะต้องทำการปิดเมนูตรงนี้ก่อนนะครับชื่อว่า main menu การปิดคือคลิกเครื่องหมายคลิกถูกเขียวนะครับ นี่คือการปิด ถ้าเป็นกากบาทสีแดงคือการปิดเมนูที่อยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับที่เมาส์ผมกลมๆผมจะพรีวิวนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีเมนูแล้วนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ชอบ นะครับเพราะว่าพอปิดไปแล้วมันก็จะดูเต็มจอนะครับให้เห็นเนื้อหาเต็มจอแบบนี้ นะครับเมนูก็มาคลิกด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับก็ได้ หรือถ้าอยากให้มีทั้งสองที่นะครับก็สามารถทำได้ ใช้วิธีการคัดลอกนะครับ การคัดลอกหมายถึงว่า Maxis Menu Home ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการคลิกลูกศรแล้วก็คัดลอก พอคัดลอกแล้วนะครับเราจะเจอคำว่า Maxis Menu Home 2 นะครับ ให้ทำการคลิกตัวกากบาทสีแดงเพื่อเปิดสถานะให้พร้อมใช้งานกลายเป็นเช็คถูกสีเขียวนี้นะครับ แล้วผมก็เข้าไปที่ตัวเมนู Home 2 ตัวนี้นะครับ เมนู Home 2วงเล็บ2เนี่ยนะ อาจจะเป็นที่เข้าใจก็ได้นะครับ หรือ อาจจะเป็น Home Left ก็ได้นะครับ อยู่ทางซ้ายนะครับ ครับ LEFT นะครับ left นะฮะ อยู่ทางซ้าย ให้รู้ว่าเมนูเนี้ยอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตำแหน่งมันจะเป็น position 7 นะครับ เราต้องเลือก position 7 position 7 นะแล้วผมจะลองบันทึกดูนะครับ เมนู มาแล้วนี่ครับ มาแล้ว ก็จะอยู่ทางซ้ายมือ ทีนี้การเคลื่อนเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นเหมือนกับเป็น แนวตั้งเป็นแนวนอนนะครับ ผมจะปรับ ให้เป็นแนวตั้งก็คือไปที่ Style นะครับ แล้วเลือก Vertical นะครับ นี่นะแล้วผมก็จะ refresh ครับ ตอนนี้เมนูด้านซ้ายมือผมก็จะมีแบบนี้แล้ว นะครับ เมนูก็จะปรากฏด้วยด้านบนก็มีนะครับด้านบนก็มี ครับ เห็นนะครับการติดตั้งเมนูก็มีประมาณนี้นะครับครับขอบคุณ